น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย มาแซ่บๆกันนะพี่น้องมาเลยชิมมันกับข้ามกันนะ แดดครับพี่น้อง เปื่อยมากเลย
สวัสดีครับ
เอา
มาฝาก
ไป สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้อง <laughs> เอาละครับวันนี้บรรยากาศฮ้อนพี่น้องฮ้อนเอาครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเที่ยงๆนะครับเนาะเอาเมนูฝากพี่น้องเป็นเมนูเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับตำปลาแก้แดดพี่น้องบ่ไหวบ่ไหวหัวหอยเต็มเลยพี่น้องนี่ โอ้บ่ได้ตำเองเลยพี่น้องซื้อเพิ่นมาเลยครับเนี่ย ครับนี่เนาะครับพี่น้องที่เด็ดเลยวันนี้ นี่ไก่ย่างนะครับเนาะเป็นตัวเลยพี่น้องสีกินแบบหนังกินแล้วนะครับพี่น้องเนาะ เอามาแซ่บๆกันนะพี่น้องเด้อบัดนี้ เดี๋ยวก่อนที่แซ่บก็ พี่น้องถามหามาหลายเนาะพี่น้องเนาะจวดจวดจักบาทก่อน <laughs> โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนจนสิเป็นบ้าเลยพี่น้อง เอาบวกหน่อยๆเพราะนะพี่น้องมันแดดมันแดดพี่น้องแดดแดดแดดแห้ง เอาสำหรับจ่าชาติก็บ่ต้องว่าหลายคือเอาละพี่น้องยก น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย มาแซ่บๆกันนะพี่น้องมาเลยชิมมันกับข้ามกันนะ แดดครับพี่น้อง เปื่อยมากเลย
สวัสดีครับ
เอา
มาฝาก
ไปยัง
โอ้พอดีเลยตัวครับจ้านี่
ตัวไหนมาเลยเนี่ย
โอ้ผมก็ซื้อมาพอดีเลย
โอ้ยมาสนเอามากินด้วยกันพอดีเลยสนเอา
สวัสดีครับ
ได้ยังมาเนี่ยแคบหมู
แคบหมูครับจ้า
ไม่เอาจัดเขายำยำยำเขายำมาอีก โอ้ยพอดีเลยพี่น้องมีหมูกินแล้วมั้งเนี่ย เอฟซีมาหา สาดเท่าไหร่เนาะ
ได้เลยครับ
นี่ เอาเลยเด้อ
ครับ
สีกินเลย ตัวซื้อไหนก่อนตัวขึ้นได้มากินเอาเนี่ย
บาทครับ
บาททีมงานทรมานฟาร์มนะพี่น้องเนาะ ทรมานฟาร์มเอาจัดเลย เขาทั้งหลัง ทำยังไงเลย คนว่าสิว่าป่าเบาเหินเนี่ย สิว่าป่าเบาเหินมา เบาเหินกับเบาเหินสอนว่า
ในการนี้ครับยา
นี่เห็นน้องสีแล้ว แซ่บเนาะ
แซ่บครับ
บ้านนี่ใช่ก่อน
อยู่จตุครับ
อยู่จตุอยู่บ้านยัง
บ้านเรายุ่งครับ
บ้านยังก่อน
บ้านเรายุ่งครับ
บ้านเรายุ่ง
ครับ
โมจักพี่น้องเลย <laughs> เริ่มบอกพี่น้อง ผักมีผักบุ้งเลยพี่น้องเนาะ ครับ กะหล่ำ ทำยังไงเอาพี่น้องเนาะนี่เขาทั้งใจ จังไง แซ่บป่ะ
แซ่บอยู่ครับ
เอาส่วนดีป่ะ
บ่ครับ
บ่ มือแล้วเนาะ คักเนี่ยพี่น้องเอ้ยไปเนี่ย กูน่ะหนังมา <laughs> โอ้ เป็นไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกลับไปหาลูกหาเมียตัวเนี่ยเห็นว่า
ครับ <laughs> แม่นครับ
<laughs>
หัวบักหอยหัวใหญ่ครับยา
นี่หัวใหญ่เนาะ
ครับ
สีเอาเลยเด้อ จัดเลย หวานเอาครับพี่น้องเอ้ย ก็ในหวานเมษาอยู่ ได้การได้การ คักขนาดเลย โอ้ตำปลามันเสียไปเด้อ เกียแดดเขากันนะพี่น้องเอ้ย เขาทั้งแต่เนาะ
ครับ
ข้างนอกเกียแดดเนาะ
สุดยอดเลยครับ
เขาท่า เป็นไง
บ่ได้ครับ
โอ้จ่าสดเอาเลย หัวหอยพี่น้องเอ้ย โอ้เสียงยำไหม
ใหญ่ครับ มันจึงถึงแล้วครับจ้า
ส่วนตาก็มันค่อยคำเนี่ย
ส่วนนี้ครับ
งานนั่นน่ะ ตุ่มเลย มันก็ยุ่มรถอ่ะ หิวแห้ง เริ่มละมากเนาะ
ครับ
ตัวมาใส่ก่อน
<laughs> นั่นแนว
ไปเล่นบ่
แม่นครับ โอ้หัวใหญ่หลาย คุยบ่ขึ้นเลย
มันหนัก โอ้ คักขนาด ปุ่มเข้าไป นั่นพักขี้เหล็กก็ให้ต้มเลย โอ้ร้านนี้ตำแซ่บเว้ย ตำป่า เอาอยู่บ่ผัก เอาเลย กินผักเจงๆหรือว่า เอาให้หมดเลยนะ บ่ให้เหลือเลยเนี่ย <laughs> เสียปะเนี่ย สีกินอะไรไกลมันค่อยหด <laughs> เดี๋ยวค่อยติดตาม EP ต่อไปด้วยว่าเขาเป็นไผมาอย่างไร เขาทางหลังเนาะ
ครับ
เปลือเลย โอ้ คักคักคักเลย สีกเลย แค่เผ็ด กลับบ้านเพชรยังไง
เลี้ยงงัวแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวของฟาร์มตัวเนี่ย ธุรกิจส่วนตัวเนาะ
งัวแม่เฒ่าครับ
บ่
<laughs> งานงัวของ เลี้ยงซอยเพิ่น
งัวหลายบ่
15 ตัว
ปาด ไปได้หญ้ามาเลยนาแรงอยู่
ก็ปลูกแน่ครับ
โอ้
ปลูกแน่ก็น้ำหน้าแน่ ขอพี่น้องแถวนั้นนะครับ น้ำหน้าเพิ่นบ่เลี้ยงงัว พอได้เกี่ยวให้อยู่ครับ
เพิ่นปลูกหญ้ายังทั้งพุ่น
สิเป็นลูซี่ครับส่วนใหญ่ลูซี่หญ้าหวานนี่นะครับ ไป มันเบิ่งง่าย
กินแน่ไก่นี่ไหม
ครับ
แซ่บเลย มันถือกันเนาะกับตำหุ่งเนาะ
แม่นครับ
โอ้ ทีมงาน <laughs> มาเด้อมาเด้อ <laughs> ในการเลย เอาหมดเลย เขามีไงเนี่ย <laughs> เขามีไงเลย
สิบ่เขียนบ่ครับจ่า
จ้างกับยีน้ำตัวเนาะ <laughs> มันกระโดดน้ำทั้งหลังเขาเนี่ย <laughs> มีอย่างที่ฝากไปหา ทีมงานพัดได้ก่อนฮะ
265
เจอก่อนนะ
<laughs> เดิมพันบ่ครับ
บัว มาหนังสืออะไรวะฮะ
ผู้ใดครับ ขอดบ่ครับ
บ่แม่นคือเจ๊กว่าผมไหม
พิมพ์บ่ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ พิมพ์
เกิดมากินลำหงนะ
<laughs> บ่าวพิมพ์
<laughs> มาเด้อยังท่านเด้อเนาะ
<laughs> ท่านอยู่ครับ
คั นมาว่าท่านกับกอยว่าไงนะเนี่ย
คักอีหลีครับ
โอ้ยมันเสียบคักเสียบเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย จัดการเลยเฮา หอมหวยมา พวกกินเป็นจะเสียบหรอกว่า พวก <laughs> เอาคำยังไงพี่น้องมาอีกจะคำกันนะคำสุดท้ายฝากพี่น้อง FC ฝากไว้พูดเลยเนี่ยจัดให้เพื่อนกันนะ
กันมี FC นำเขาเนาะครับเนาะ
สำหรับคำนี้เนาะ
สำหรับคำนี้
ให้ FC สุขุสุคน
สุขูสุคนแหละครับ
เอาโอ้หัวหอยมา
หัวใหญ่ครับจ้ะ
มาเด้อเตียดีกว่าอยู่กับไม่กินน้ำกันเด้อส้มเตียดีกว่ากันเลย
มาได้ละ
เอา
อืม
<laughs> เป็นไงสุดยอด
ครับ
คักขนาด
ไม่หวาน
อิ่ม
อิ่ม
<coughs> เอานะครับ อิ่มไป
<laughs> อิ่มเหรอครับ
เอาอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเขาเช็ดปากเช็ดข้างเอาอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะ <laughs> เอา ครับก็ ขอขอบคุณนะพี่น้องเด้อ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณพี่น้องสู้ขสุคนนะครับให้พี่น้อง ลำลำรวยๆด้วยครับเด้อถึงเลขรางวัลที่หนึ่ง คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับสำหรับวันนี้ ผมกับน้อง กสิจากลาพี่น้องไปเท่านี้อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลาได้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้มีหยังที่ฝากบ่
บ่ครับ
บ่ทันมีหรอกพี่น้องกำลังมาอยู่
กำลังมีครับ
<laughs> เดี๋ยวจะพากินตับตอนนี้ยังมืออยู่ <laughs> เอาสำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้สวัสดีครับ